พบกันให้สลามไต่ถามทักทายผลบุญมากมายเรื่องง่ายแต่ดี อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สลามนักเรียนนะครับในเช้าวันศุกร์วันนี้ ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาเรียนอัลกุรอานกันนะครับ อ่าก่อนที่เราจะเริ่มเรียนเรามาอ่านดุอากันนะครับพร้อมนะครับ ร็อบบี้ซิดานีอิลมาวะรซุกอนีฟะฮ์มา โอ้พระผู้อภิบาลของฉันโปรดเพิ่มพูนความรู้และประทานความเข้าใจ ให้แก่ฉันด้วยเถิดอัลลอฮุมมะ ลาซะฮละ อิลลามาญะอัลตะฮูซะฮลาโอ้อัลลอฮ์พระองค์เท่านั้นทรงทำสิ่งยากให้เป็นสิ่งง่าย ครับเรามาเริ่มที่สุเราะห์อัลฟาติฮะห์ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ما شاء الله ครับผมสำหรับวันนี้นะครับบทเรียนของเราก็จะต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวบทเรียนของเราเป็นอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ บิสมิลลาห์นะครับนักเรียนสำหรับ คราวที่แล้วนะครับเราก็ได้ผ่านไปสองวรรคแล้วนะครับก็คือในวรรคสีชมพูนี้นะครับ ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับ วรรคแรกอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูม แล้วก็ลาตะคุซุฮูซินะตุวะลานาอุมนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับเราก็จะมาขึ้นวรรคใหม่กันนะครับอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวเริ่มแรกเดี๋ยวคุณครูจะอ่านให้ฟังทั้งอายะเลยนะครับฝึกทักษะการฟังนะครับ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. มาชาอัลลอฮ์นะครับนี่ก็คือทั้งอายะอายะกุรซีนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาทวนในสองวรรคแรกก่อนนะครับ เดี๋ยวนักเรียนลองอ่านตามครูนะครับأعوذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم. นะครับทั้งสองวรรคนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในวรรคต่อไปนะครับ ปืดอ่าคุณครูใช้สีส้มเลยนะครับ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ ยาวมาถึงตรงเครื่องหมายอาลามาตุนวักนะครับกอฟลามยาตรงนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะครับละหูมาฟิสสมาวาติละหูมาฟิสสมาวาตินะครับตัวลามกับตัวฮาติดกันนะครับมีอามามาอลิฟมานะครับฟีซีนฟิสซามาลิฟมาวาลิฟวาติละหูมาฟิสสมาวาติละหูมาฟิสสมาวาติเอาใหม่นะครับละหูมาฟิสสมาวาติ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 วะมาฟิลอัรฎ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 นะครับละหูมาฟิสสมาวาติละหูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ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 แล้วนะครับละหูมาฟิสสมาวาติละหูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎวะมาฟิลอัรฎอ่าคุณครูแบ่งเป็นสองวรรคนะครับอ่าเดี๋ยวลองมารวมกันนะครับละหูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎละหูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ อ่ามาชาอัลลอฮ์นะครับลองใหม่นะครับ له ما في السماوات وما في الأرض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 . นะครับก็เป็นทั้งสองวรรคนะครับทั้งสามวรรคนะครับเริ่มวรรคที่สามนะครับในสีชมพูคุณครูก็แบ่งครึ่งแล้วก็รวมนะครับอ่าขออีกทีหนึ่งนะครับ له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض. อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมอ่ะเดี๋ยวอ่าอ่านตามคุณครูนะครับทั้งสามวรรคเลยนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض. อัลฮัมดุลิลละห์นะครับอาขออีกนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูม لا تأخذه سنة ولا نوم لا تأخذه سنة له ما في السماوات وما في الأرض له ما في السماوات وما في الأرض. นะครับเดี๋ยวรอบนี้ลองอ่านไปพร้อมคุณครูเลยนะครับทั้งสามวรรคเลยนะครับลองดูนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมลาตะคุซุฮุซินะตุวะลานา ม له ما في السماوات وما في الأرض. อ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับพอได้นะครับอีกรอบหนึ่งขอสุดท้ายเลยนะครับพร้อมกันนะครับอัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกัยยูมลาตะคุซุฮุซินะตุวะลานา ม له ما في السماوات وما في الأرض. อัลฮัมดุลิลลาห์นะครับก็เป็นทั้งสามวรรคเลยนะครับจากทั้งหมดนะครับในอายะกุรซีอินชาอัลลอฮ์นะครับนักเรียนลองฝึกอ่านดูนะครับทั้งสามอายะเลย แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครพอได้แล้วนะครับทั้งสามวรรคนี้นะครับเสาร์อาทิตย์ลองอัดวิดีโอมาให้คุณครูดูนะครับอาจจะอัดเป็นคลิปภาพสั้นๆนะครับหรือว่าจะเป็นเสียงก็ได้นะครับคุณครูเอาสามวรรคดูก่อนนะครับตั้งแต่อัลลอฮุลาอิลาฮะอิลลาฮุวัลฮัยยุลกอยยูมลาตะคุซุฮุซินะตุวะลานาอุมละฮูมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์สามวรรคนี้นะครับอินชาอัลลอฮ์นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูอักษรกับสระกันต่อนะครับบิสมิลลาห์นะครับนักเรียนเมื่อครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้เขียนสระนะครับอู้นะครับเราอยู่ที่สระอู้กับอักษรต่างๆก็คือตัวแรกนะครับอลิฟอู้อู้นะครับแล้วก็ตัว บา อู อ่านว่าอะไรครับบูนะครับแล้วก็ตัว ตา สระอูอ่านว่า ตู้นะครับแล้วก็ตัวซา สระอู นะครับอ่านว่า อู นะครับอ่าทีนี้เดี๋ยว นะครับเราจะมาลอง หาตัว อาลิฟอูอูบาอูบูตาอูตู้ซาอูซูในอายะกุรอานกันดีกว่านะครับอ่าเดี๋ยวลองไปดูเลยนะครับ อ่านะครับนี่คุณครูก็มาลองเปิดในอายะนะครับ อ่าแรกนะครับ ของสุเราะห์อัลบะเกาะเราะห์หนึ่งถึงห้านะครับอ่าเราก็จะเจอนี่เห็นไหมครับ บาอูบูเห็นไหมครับพอเขาอยู่ในกุรอานนะครับเขาก็จะทำไมครับ ก็จะนี่เลยอันนี้เป็นบาตัวตัวตัวท้ายนะครับ ก็จะเป็นบูนะครับมีอยู่ในกุรอานแล้วตัวสีม่วงนี้นะครับตัวสีม่วงนี้ ก็คือ ตัว อาลิฟนะครับอาลิฟที่เป็นสระอูเห็นไหมครับอาลิฟอู อู นะแล้วก็ยังมีอีกหลายตัวเลยนะครับที่เป็น อักษรกับสระอูเนี่ยนะฮะเนี่ยอย่างสระอูนี่ก็มีสระอู นะครับสระอูมีเยอะเลยเดี๋ยวเราก็จะได้เจอนี่ก็สระอู นะครับนี่ก็สระอู เยอะเลยนี่เจออีกตัวหนึ่งนะครับอลิฟอูอู เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นสระอูที่เรากำลังเรียนกันอยู่เนี่ยเขาก็จะ อยู่ในกุรอานนะครับ เยอะมากๆเลยนี่เห็นไหมครับอ่าคุณครูวงไว้ให้ดูเห็นไหมสระอูไปอยู่กับหลายตัวมากเลยอ่าอลิฟอูอูเราก็เจออีกแล้ว นะครับเขาจะอยู่กับหลายตัว อินชาอัลลอฮ์นะครับเดี๋ยวเราค่อยๆฝึกสะกดกันไปนะครับว่าแต่ละตัวพอเป็นสระดอมมะนะครับเขาจะออกเสียงอย่างไรนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ อ่าก็คืออู้บูตู้สู้นะครับอ่าเดี๋ยวคุณครูจะ อ่าลองจับคู่นะครับและให้นักเรียน อ่าอ่าน ไป ตามคุณครูก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยให้อ่านเองนะครับ อ่ามาดูเลยนะครับ ตัวแรกลองดูนะครับ อ่านครับ อู้บูโอเคดีครับ อู้บู ตัวต่อไปครับ ตู้สู้อ่าตู้สู้เอาสีแดงใหม่ครับ อู้บู ตู้สู้ อ่าทำไปแล้วนะครับ อ่าต่อไปลองอ่านครับ อาอลิฟอาอาบาอีบีซาอูซู อา บีซูอ่าลองสามตัวเลยนะครับอา บีซู อ่าลองอีกตัวหนึ่งนะครับซาอูซู บาอูบูตาอาตา ซูบูตา ซูบูตา นะครับอัลฮัมดุลิลละนะครับเราก็ลองฝึกกันไปนะครับกับสระอูวันนี้ก็ ย้ายแค่สี่ตัวนะครับสำหรับสัปดาห์นี้เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยมาดูตัวต่อไปนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับ อ่าเดี๋ยวเราไปดูแบบฝึกหัดกันเลยนะครับ นะครับนักเรียนครับสำหรับชั้นอนุบาลสองนะครับให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมานะครับแบบเรียนอลิฟบาตานะครับอนุบาลสองภาคปลายนะครับอ่าแล้วก็เปิดไปที่หน้าที่หนึ่งนะครับเราก็จะเจอกับอักษรอลิฟนะครับซึ่ง เราก็สามารถที่จะ เห็นนะครับ เพิ่มมานั่นก็คือเรื่องของสระ อ่าดูให้ดีนะครับในหน้าแรกนะครับเขาก็จะใส่สระ อาสระอีสระอูเข้าไปด้วยนะครับ อ่าทีนี้เดี๋ยวนักเรียนก็ดูที่ตัวแรกเลยนะครับ อ่าก็จะมีเป็นตัวอาลิฟ นะครับ แล้วก็ฮัมซา นะครับแล้วเขาก็จะใส่สระอาเข้าไป นะครับตัวที่สองก็จะเป็นอาลิฟ นะครับฮัมซา แล้วเขาก็จะใส่สระอีเข้าไป นะครับแล้วก็ตัวที่สาม อาลิฟ ฮัมซา แล้วเขาก็จะใส่สระอูเข้าไป นะครับ ส่วนตัวล่างจะเป็นอันอินอุนก็คือเพิ่มไปอีกอย่างละหนึ่งนะครับอัน อิน นะครับแล้วก็อุนแต่เรายังไม่ได้เรียนนะแต่ว่าเขียนไปก่อนเลยก็ได้ นะครับ ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าที่หนึ่งนะครับแล้วก็ฝึกเขียนเลยนะครับ อา อี อู โดยเน้น อา อี อู นะครับตัวอลิฟนะครับตัวแรกนะครับ อ่าตัวต่อไปนะครับก็ให้นักเรียนเปิดไปที่หน้าก็จะเจอตัวบาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวบาก็เดี๋ยวนักเรียนก็ ฝึกเขียนเลยนะครับด้านบนก่อนนะครับตัวบาปึ๊บลากมานะครับแล้วก็ใส่จุดด้วย นะครับและด้านล่างก็เขียนตัวบาเช่นกันนะครับแล้วก็ใส่จุด แล้วก็ใส่สระอา ต่อไปก็เป็นสระอี แล้วก็เป็นสระ อู สระอัน นะครับสระอิน นะครับกับตัวบาแล้วก็ สระอุนกับตัวบานะครับอ่ะลองไปฝึกเขียนมานะครับคุณครูเอาแค่สองหน้าก่อนนะครับ R E U นะครับ ไปลากมาให้สวยกับคุณครูเลย นะครับอ่าอินชาอัลลอฮ์นะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชั้นอนุบาลสองนะครับเราก็ได้อ่านอายะกุรซีกันไปนะครับแล้วก็ได้สะกดอักษรกับสระอูนะครับก็คืออลิฟบาจาซานะครับทั้งสี่ตัวอัลฮัมดุลิลละห์แล้วก็แบบฝึกหัดอย่าลืมไปทำดูนะครับคุณครูได้สั่งนักเรียนไปแล้วนะครับอ่าไปหยิบหนังสือมาแล้วก็คัดเลยเสาร์อาทิตย์นี้นะครับอ่าเป็นการบ้านนะครับอ่าเก่งมากเลยครับวันนี้ไว้แค่นี้นะครับอัลลอฮุมมะรฮัมนีบิลกุรอานวะญะอัลฮุลีอิมามันวะนูรวะฮุดาวะเราะห์มะอัลลอฮุมมะซักกิรนีมิลฮุมานะซีตุวะอัลลิมนีมิลฮุมาญะฮิลตุวะรซุกนีติลาวะตะฮูอานาอัลไลลิวะอัตรอฟันนะฮารวะญะอัลฮุลีฮุจญะตันยาร็อบบลอาลามีน ยะซากุมุลลอฮุคอยรอนขออัลลอฮ์ตอบแทนความดีให้กับนักเรียนทุกคนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์